ส่วนทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็เดินทางไปติดตามความคืบหน้าหลังจากที่ชุดลาดตระเวนกองร้อยทหารพรานที่ 3201 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32 กองกำลังผาเมืองมีการยิงปะทะกับคาราวานขนยาเสพติดที่บริเวณแนวตะเข็บชายแดนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ การลงพื้นที่ไปก็จะไปตรวจสอบจุดที่เกิดการปะทะกันนะคะอย่างที่บอกไปคือห่างจากชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยประมาณ2 กิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วก็มีการรายงานให้คุณอนุทินทราบค่ะว่ากลุ่มขบวนการเนี่ยมีการเสียชีวิตไป2รายส่วนยาบ้าที่อยู่ใน13กระเป๋าเป้นั้น รวมได้แล้วมีอยู่ประมาณ 2,600,000 เม็ดด้วยกันคุณอนุทินก็บอกนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยมีนโยบายในการกวาดล้างยาเสพติดให้หมดไปจากประเทศไทยทุกหน่วยงานก็จะต้องมีความร่วมมือกันอย่างจริงจังโดยเฉพาะในช่วงเทศกาล หยุดเทศกาลหยุดยาวที่มีการท่องเที่ยวเดินทางหรือแม้แต่กระทั่งเทศกาลที่กำลังจะมาถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ค่ะส่วนใหญ่คาราวานเนี่ยชอบใช้โอกาสนี้ เพราะคิดว่ากำลังพลจะน้อยลง
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการเพิ่มความเข้มงวดในการสกัดกั้นนะคะตั้งแต่แนวชายแดนไปจนถึงตัวเมืองชั้นในเลยค่ะที่สำคัญคุณอนุทินบอกว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนขอความร่วมมือเป็นหูเป็นตาช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่อีกแรงหนึ่งด้วย พบคนหน้าตาต้องสงสัยก็คือไม่คุ้นเคยในพื้นที่
ค่ะ
เอากระโปรงกระเป๋าแปลกปลอมอะไรมาวางแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะก็คือเพื่อเป็นการสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดเนี่ยทะลักเข้ามาในประเทศแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อสังคมไทยต่อไปค่ะ